กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 15 เข้าหอ เย็นนี้ที่บ้านของลินดาพากันรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว แม่เลี้ยงคำหวานก็มาร่วมกับเขาด้วย ทุกคนบนโต๊ะอาหารต่างก็แปลกใจ เพราะไพลิน 1 และ 2 ไม่ได้มาที่นี่ แม่เลี้ยงบอกว่าเป็นธรรมเนียมของบ้านคุณพี่เธอ หากใครจะแต่งงาน คนเป็นแม่ก็ต้องอบรมสั่งสอนลูก เป็นเวลา7 วัน 7 คืน ที่สำคัญก็คือไม่อนุญาตให้เข้าหอ หรือแม้กระทั่งพูดจากับเจ้าสาวอีกฝ่าย ตอนหนึ่งไม่ได้ทำ รอทำพร้อมกันกับสอง ทุกคนก็เลยร้องอ๋อ พาฝ้ายคิดอยู่ว่ามองไปเห็นคุณหนึ่งล้างรถ เห็นคุณสองตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ ส่วนคุณป้าไพลินนั้นกำลังเช็ดถูบ้านให้สะอาดเอี่ยมอ่อง ธรรมเนียมนี่เอง แถมแม่เลี้ยงยังให้คนเก็บข้าวเก็บของของเธอกับทอใหม่มาให้ บอกให้พระฝ้ายอยู่ที่บ้านนี้สักสัปดาห์ไปก่อน ห้ามติดต่อคุณหนึ่ง เดี๋ยวพิธีศักดิ์สิทธิ์จะถูกทำลายลง ดีเหมือนกันพระฝ้ายอยากได้เวลาส่วนตัวพอดี เธออยากจะขอพักร่างสักอาทิตย์ แถมยังได้หยุดงานอีกต่างหาก ส่วนทอใหม่นั้นใหญ่ๆก็เอาไปเลี้ยง ทำให้พระฝ้ายสบายตัวไปเลย ส่วนพระแพรนั้นโล่งอก อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ที่เธอต้องนอนห้องเดียวกับคุณสอง มันไม่ใช่นอนแบบธรรมดาเหมือนครั้งก่อนๆนะสิ ตอนนี้เธอกับคุณสองแต่งงานกันแล้ว อีกคนมีสิทธิ์เต็มที่ในตัวของพระแพร แล้วยิ่งดูคุณหนูสิ หื่นกามสักขนาดนั้น ยังไงเธอก็ไม่รอดหรอก พระแพรไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แต่โชคดีจัง มีเวลาคิดอีกตั้ง7 วัน พระแพรจะลองคิดหาคำพูดดีๆ เอาไว้คอยกล่อมคุณหนู ให้ลองเป็นแฟนกันไปก่อน เหมือนคนจีบกันใหม่ๆ พูดตรงๆเถอะ ความสัมพันธ์มันข้ามขั้นกันเกินไปไวมาก อีกทั้งใจของพระแพรเองก็เริ่มมีให้พี่เอมแล้ว แต่ก่อนอื่น เธอต้องเคลียร์เรื่องพี่เอมให้เสร็จก่อน พูดไปก็สงสารอีกคน เอมเสียเวลากับเธอมาถึง2 ปีเชียวนะ เป็นเธอที่ทำพังทุกอย่าง พระแพรไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ไม่กล้ามาแต่จะโทรไปคุย คนทำผิดแล้วยังขี้ขลาดบาปเธอนี่ ช่างแย่ซะจริง ให้ความหวังกับเขา แล้วกลับมาพังทลายความหวังของเขาลง ให้มันเหลือศูนย์เท่าเดิมซะอย่างนั้น เมื่อทานข้าวอิ่มทั้งหมดแล้ว ทุกคนก็มาล้อมวงดูหนัง ลินดาเอากล้องไปส่องทางไกล เห็นสามสาวบ้านนั้นกำลังกางเต็นท์นอนกันแล้ว <laughs> สมน้ำหน้าชะมัด ยังไงยายหวานก็ต้องให้ทุกคนมานอนนอกบ้านแน่ๆ เด็กๆไม่เท่าไหร่หรอก แต่พี่ไพลินนะสิ ฮ่าฮ่าฮ่าคงต้องบ่นปวดหลังแน่ๆเลย ลินดาลืมตัว เผลอหัวเราะด้วยเสียงอันชั่วร้ายออกมา <laughs> พี่ลินดาอยากไปเข้าพิธีศักดิ์สิทธิ์กับคุณไพลินหรือเปล่าคะ ไปได้ไหมคะแม่เลี้ยง งามตาเห็นพี่ลินดาเอาแต่ส่องกล้องดูคนบ้านนู้นไปแล้วก็หัวเราะไปเธอคิดว่าเขาคงอยากหาอะไรสนุกสนุกทำเหมือนกันก็เลยว่าจะขอแม่เลี้ยงให้พี่ลินดาได้ไปร่วมพิธีนั้นสักหน่อย ไม่จ้ะไม่ พี่แค่อยากรู้เฉยๆลินดาหยุดการสอดแนมกลับมานั่งกอดเมียดูหนังเหมือนคนอื่นๆพิธีบ้าอะไรล่ะใช้งานคนทั้งวันแถมยังให้นอนนอกบ้านอีกสมน้ำหน้าคนชั่วตัวร้ายพวกนั้นแล้วมาแกล้งลูกสาวเธอทำไมลินดาก็เลยยุให้หวานจัดการมันเสียเลย สมน้ำหน้า ทางด้านไพลินกับลูกฝาแฝดหลังจากที่ทำงานอย่างหนักทั้งวันตอนเย็นก็ได้กินข้าวกับไข่ต้มอีกส่วนตอนนี้ต้องมานอนตากน้ำค้างคราวนี้จำไปจนตายผู้มีอำนาจใหญ่ที่สุดของบ้านนั้นไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้นกระทั่งเมียและลูกของตัวเอง คนที่เซ็งที่สุดคือสองเพราะนอกจากจะไม่ได้นอนกอดเมียหมาดๆแล้วสองยังต้องเว้นการเข้าหอไปอีก7 วันนี่รอมา7 ปีแล้วสวรรค์ยังมายืดเวลาไปอีก7 วัน เซ็ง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  สองใส่หูฟังแล้วเปิดเพลงอกหักฟังยังไม่พอสองยังบ่นพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวเฮ้ออยากเข้าหอแล้วเว้ย เซ็งอะไรเหรอสองพี่กับหมามีนี่ควรจะเซ็งมากกว่าเนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้รองนั่งแถมยังเอากระดูกมาแขวนคอ หนึ่งกำลังอ่านสรุปรายงานการตลาดที่ผู้ช่วยส่งมาให้พอเห็นน้องสาวบ่นว่าเซ็งก็เลยหันไปดุน้องสักทีนี่ก็ต้องไกลเมียไกลลูกเป็นอาทิตย์เพราะน้องอยากมีเมียรวดเร็วทันใจเฮ้ยกรรมสนองแล้วหนึ่งคิดถึงลูกคิดถึงเมียจริงๆหยุดบ่นทั้งคู่นั่นแหละ1 กับ 2แค่อาทิตย์เดียวหมามีโดน2 อาทิตย์แถมคุณแม่ของลูกยังไม่คุยกับหมามีสักคำเลย เป็นไพลินที่ดุลูกทั้งสองก่อนจะเอาหนังสือธรรมะมาอ่านในใจก็คิดถึงทูลหัวของตัวเองไป แม้ว่าไพลินจะเป็นคนเจ้าเล่ห์แค่ไหนแต่คนที่เอาเธออยู่ก็มีแค่แม่เลี้ยงคำหวานนี่แหละ เฮ้อ คิดถึงเมียยังจำวันที่เมียลงโทษได้ไม่ลืม คุณพี่ในฐานะที่เป็นแม่ของลูกทำไมถึงได้ทำเลวแบบนี้ล่ะคะไม่สงสารผ้าแพรหรอเห็นไหมว่าหลานร้องไห้เสียใจแค่ไหนตอนทำให้หลานเลิกกับแฟนจนร้องไห้เสียใจก็ทีหนึ่งแล้วนี่ยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมคะมาคราวนี้เล่นแรงเกินไปแล้วไม่มีแผนที่มันดูดีกว่านี้แล้วหรอคะน้องอุตส่าห์ไว้ใจนึกว่าจะทำให้มันดีกว่านี้ ค่ะพี่ผิดไปแล้วค่ะแม่เลี้ยงจะลงโทษพี่ยังไงก็ได้พี่ยอมหมดทุกอย่าง ไพลินได้แต่ทำใจก็ลูกสาวคนเล็กมาเร่งอยากแต่งงานกับผ้าแพรไวๆนี่เพราะดูเหมือนว่าผ้าแพรกำลังมีใจให้อีกคนตามที่สองเล่าให้ฟังแบบนั้นคนเป็นแม่ก็เลยเอาความสุขของลูกเป็นที่ตั้งไพลินยอมเห็นแก่ตัวทำร้ายหลานที่เธอก็รักเหมือนลูกไพลินผิดเองทุกอย่างนั่นแหละก็เพราะรักลูกมากเป็นห่วงมากไพลินก็เลยอยากช่วยสองให้สมหวังเธอมั่นใจว่าสองรักผ้าแพรแน่นอนและความรักของสองจะทำให้ผ้าแพรรักลูกเธอไปในสักวัน ไปเป็นคนรับใช้สัก2 อาทิตย์ทำงานตั้งแต่ตี 5ยัน2 ทุ่มเอาเต็นท์ไปนอนกลางนอกบ้านกินข้าวกับไข่หาอะไรกินกัน3 คนแม่ลูกเองอย่าให้แม่บ้านได้ลำบากด้วยพาลูกๆของคุณพี่ไปด้วยค่ะนี่คือคำสั่ง ค่ะแม่เลี้ยง ไพลินที่นั่งพับเพียบที่พื้นบอกแม่เลี้ยงซึ่งอีกฝ่ายกำลังนั่งอยู่บนเตียงนอนไพลินจะไม่ขัดขืนหรอกเพราะคำสั่งก็คือคำสั่งสำหรับเธอแล้วเธอผิดจริงๆนั่นแหละนี่ยังน้อยไปด้วยซ้ำได้แต่ขอโทษพระแพรในใจที่ไพลินเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมด พอเช้ามาหนึ่งสามารถไปทำงานที่บริษัทตามปกติได้แต่ต้องกลับมาทำงานบ้านเหมือนเดิมส่วนไพลินกับสองต้องมุมานะทำงานบ้านแทบทั้งวันอาหารคือสารพัดไข่เมนูที่แม่ครัวจำเป็นอย่างไพลินจะต้องรังสรรค์ให้แก่ลูกๆไพลินได้แต่บอกตัวเองกับลูกให้สู้ต่อไปก็เราทำผิดเราก็ต้องรับกรรมที่ก่อเอาไว้ก็ไม่เคยมีใครหนีกรรมได้หรอก สองคอยชะเง้อคอเป็นยีราฟมองหาพระแพรสุดที่รักตลอดเวลาโชคดีที่ได้รับหน้าที่ให้เป็นคนสวนสองก็เลยมีโอกาสเดินเข้าไปใกล้รั้วของบ้านป้าลินดาแล้วคอยสอดส่องหาหวานใจของตนเช้ากลางวันเย็นสองจะทำงานที่มุมเดิมเสมอคิดถึงใจจะขาดอยู่แล้วพอเขาเป็นของตัวเองก็ยิ่งคิดถึงมากที่สุดในโลกอยากไปหาอยากพูดคุยด้วยอยากกอดพระแพรแทบตายอยู่แล้วตอนกลางคืนก็มานั่งฟังเพลงรักแล้วก็คอยมองหน้าต่างห้องของพระแพรจนกระทั่งอีกฝ่ายปิดไฟไปนั่นแหละสองถึงได้เดินกลับเข้ามานอนในเต็นท์รวมกับพี่สาวและหม่ามี เมื่อไหร่จะครบ7 วันนะป่านนี้พระแพรจะทำอะไรอยู่ แมวน้อยจะคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า สองบ่นกับตัวเองคนเดียวทั้งตอนทำงานทั้งตอนพักไม่น่าเชื่อเลยคอยมา7 ปีแล้วก็สมหวังสองรักอีกคนมากจริงๆนะรักมานานแล้วและตอนนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วต่อไปก็จะมีลูกด้วยกันสองอยากให้ลูกหน้าตาเหมือนพระแพรมากๆไม่อยากให้ลูกเหมือนตัวเองหรอกเพราะกลัวจะเหมือนทอไหมซึ่งเหมือนพี่หนึ่งมากเกินไปกระทั่งทอไหมยังไม่รักแม่ตัวเองเลย ว่าแล้วสองก็ลุกขึ้นทำงานต่อถ้าทุกคนมาเห็นตอนนี้ก็คงจะคิดว่าทำไมคนสวนบ้านเนี้ยมันถึงได้แต่งตัวดีจังใส่เดรสผิวไหวลากรองเท้าแตะมาทำงานทำยังกับถ่ายแบบก็ไม่ปานส่วนคนในครอบครัวไม่แปลกใจหรอกสองก็คือสองชอบใส่อะไรที่ถอดง่ายๆใส่ง่ายไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรของสองอยู่และอดีตดาราสาวซึ่งตอนนี้เป็นคนสวนในคราบนางแบบก็เริ่มทำงานอีกรอบตอนบ่าย 4 โมงเย็น พระพลาตัดสินใจโทรหาพี่เอมในช่วงบ่ายเพื่อบอกให้เขาตัดใจซะเนื่องจากตอนนี้เธอไม่สามารถอยู่ในฐานะคนให้จีบได้แล้วเธอแต่งงานกับคุณสองแบบงงๆนั่นเองหลังจากที่พี่เอมรับสายพระพลาก็บอกความจริงพี่เอมเงียบไปสักพักแล้วบอกจะมาคุยกับเธอให้รู้เรื่องพระพลาพยายามหว่านล้อมไม่ให้อีกคนมาหากันเพราะเกรงว่าจะมีปัญหากับคุณสองแต่พี่เอมก็ดึงดันจะมาให้ได้พระพลาไม่รู้ต้องทำยังไงเลยต้องให้เลยตามเลยไปแบบนั้นตลอด 2-3 วันที่ผ่านมาเอาแต่คิดเป็นกังวลไปหมดถ้าพี่เอมมาบ้านแล้วเจอกับคุณสองคนทั้งคู่จะทะเลาะแล้วพลานจะมีเรื่องตบตีกันหรือเปล่าเธอไม่อยากทำให้ที่บ้านเดือดร้อนลำบากใจในเรื่องของตัวเองอีกพระแพรเลยจะนัดพี่เอมออกไปคุยข้างนอกเสร็จแล้วเธอจะได้ส่งเขาขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพไปเลย และแล้ววันที่พี่เอมเดินทางมาถึงพระแพรขับรถออกไปรับอีกคนตั้งแต่เช้าพอเจอหน้าเธอก็รู้สึกเสียใจไม่ได้อีกคนผอมลงอย่างเห็นได้ชัดนี่เธอทำร้ายความรู้สึกคนดีๆคนหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่เอมควรได้รับความรักจากใครสักคนคนที่ดีกว่าเธอส่วนตัวเธอนะหรอไม่มีค่าคู่ควรกับคนดีๆแบบนี้เลยสักนิด น้องแพรคะพี่คิดถึงจังเลย เอมโผล่เข้ากอดอีกฝ่ายทันทีที่เห็นหน้าไม่น่าเชื่อว่าจากกันแค่วันเดียวสองมันก็รวบรัดจับเอาคนที่เอมหวังจะเป็นแฟนทำเมียได้สำเร็จเอมรู้ได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่สองมันส่งใบทะเบียนสมรสมาให้ดูทางข้อความซะด้วยซ้ำทั้งเสียใจทั้งเสียดายวันนั้นเอมต้องเลิกกองกระทันหันเพราะไม่สามารถทำงานได้แล้วกำกับไปก็น้ำตาพานจะไหลไปทำแบบนั้นก็อายคนกันพอดีเอมจึงหนีกลับมานอนร้องไห้ที่คอนโดโชคยังดีนักที่เคยเสียใจเรื่องความรักมาแล้วบ้างเอมจึงได้มีภูมิคุ้มกันก็ถึงจะเจ็บแต่แผลมันก็หายเร็วขึ้นที่มาคราวนี้เอมแค่อยากจะมาเอาคืนสองแค่นั้นแหละก็เอมไม่มีอะไรจะเสียแล้วขอแค่ทำให้สองมันหัวร้อนแทบระเบิดแค่นั้นแหละคือสิ่งที่เอมต้องการอีกอย่างอยากมาลาสาวน่ารักคนนี้น่าสงสารพระแพรไม่ได้มีท่าทีรักสองเลยจากที่เอมสังเกตมาตลอดเวลา แต่น้องคงโดนสองทำแผนชั่วร้ายอะไรสักอย่างทำให้ต้องโดนจับแต่งงานแบบมัดมือชก พี่เอ็มคะแปลว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ พระแพรพยายามขืนตัวเองจากอ้อมกอดแต่งงานแล้วมันก็ไม่งามเท่าไหร่ที่จะมากอดกับคนอื่นที่ไม่ใช่คุณสองถึงจะเคยคบหากันมาก็เถอะแต่ตอนนี้เธอหมดสิทธิ์แล้วอ้อมกอดของพี่เอมควรจะเป็นของใครสักคนที่ดีกว่าและเป็นคนที่ไม่มีพันธะ พี่ขอโทษนะคะ เอมคลายอ้อมกอดจากสาวตัวบางก่อนจะยืนเช็ดน้ำตาของตัวเองเอมเงยหน้าขึ้นมายิ้มให้กับภาพลาทำเหมือนว่าตัวเองเข้มแข็งและไม่เป็นไรแต่ข้างในนั้นเจ็บปวดมากเหลือเกินพระพลาพาเอมเดินไปขึ้นรถก่อนจะขับออกไปคุยกันเงียบๆร้านอาหารเจ้าประจำคือที่ที่พระพลาพาเอมมาหาที่นั่งได้แล้วคนทั้งสองก็ต่างนั่งเงียบพระพลาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรเธอได้แต่รอให้พี่เอมเป็นคนเปิดประเด็นเพราะเธอเป็นฝ่ายผิดสัญญานี่ จริงๆแล้วพี่รู้ก่อนที่พลาจะโทรบอกพี่แล้วนะคะ พี่เอ็มรู้ได้ยังไงคะ หรือว่าข่าวมันออกไปแล้วก็คุณสองเป็นคนมีชื่อเสียงพระพลาเองก็ไม่ได้ตามข่าวโซเชียลเลยมัวแต่นอนเครียดกับปัญหาแล้วก็ชีวิตที่เป็นอยู่ สอง ส่งใบทะเบียนสมรสมาให้พี่ดูนะคะ เขาคงหัวเราะเยาะพี่จีบมาตั้งนานสุดท้ายก็เป็นเขาที่ได้พระพลาไป และแล้วก็ถึงคราวผู้กำกับติดสาวตีบทโศกบ้างล่ะหลังจากที่เอ็มกำกับนักแสดงคนอื่นมาตั้งนานคราวนี้ก็ถึงเวลากำกับบทให้ตัวเองเป็นนางเอกบ้าง แน่นอนว่าละครฉากนี้เธอจะให้สองรับบทร้ายถึงแม้ว่าตอนจบนั้นนางเอกของเรื่องอย่างเอมจะไม่ได้ครองคู่กับนางเอกอย่างพระพลาแต่เป็นไปอยู่กับสองแทนแต่ไม่ว่าจะยังไงนางเอกคนนี้จะขอตีแสกหน้านางร้ายสักบทก่อนแล้วค่อยลาจากจอก็แล้วกัน นี่ คุณสองทำแบบนั้นหรอคะ นี่ไงล่ะคะข้อความที่สองส่งมา แล้วเอมก็ส่งโทรศัพท์ของตัวเองให้พระพลาดูเป็นแชทที่เอมคุยกับสองโชคดีที่ตอนนั้นเอมมีสติไม่ได้พิมพ์โต้ตอบด้วยถ้อยคำแรงๆไปไม่งั้นก็เอาแชทนี้มาเข้าฉากการแสดงด้วยไม่ได้หรอกพระแพรเลื่อนอ่านข้อความเธอรู้ว่าสองคนไม่ค่อยถูกกันหรอกคุณสองเพิ่งสารภาพกับผู้ใหญ่ไปว่ารักเธอถึงขนาดรักเลยแหละซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยคิดว่าคุณสองก็แค่ชอบส่วนพี่เอมก็ชอบเธอเหมือนกันพระแพรไม่สามารถเล่นมุกอยากขี้เหร่ได้อีกต่อไป เพราะมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วสองคนอาจจะฆ่ากันตายเพราะเธอเป็นต้นเหตุพออ่านแล้วทำไมคุณสองถึงได้ดูใจร้ายจังเลยนะมีแต่ถ้อยคำเยาะเย้ยถากถางสติกเกอร์หัวเราะเยาะเป็นร้อยๆอันถูกส่งมาไหนจะคำว่าขี้แพ้อีกนี่คุณหนูเห็นเธอเป็นสิ่งที่ตัวเองเป็นคนได้ไปแล้วสามารถเอามาใช้พูดจาข่มอีกฝ่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอจากตอนแรกที่รู้สึกแย่ที่ตัวเองเกือบทำให้คุณหนูโดนไล่ออกจากไร่ตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำมากกว่าแล้วจนถึงตอนนี้พระแพรก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองได้ทำอะไรกับคุณหนูจริงหรือเปล่า แพรขอโทษแทนคุณสองด้วยนะคะพี่เอมคุณสองทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยเดี๋ยวแพรจะคุยกับคุณสองให้อีกทีนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ไม่อยากให้สองกับน้องแพรทะเลาะกันเพราะคนนอกอย่างพี่ ไม่ได้หรอกค่ะคุณสองไม่ควรทำแบบนี้ด้วยซ้ำความจริงแพรต้องเป็นคนบอกพี่เอมด้วยตัวเอง ยิ่งมาคิดแล้วพับแพรก็เริ่มโมโห ใจเย็นๆก่อนนะคะสั่งอาหารกันเถอะพี่หิวแล้วล่ะ เอมพยายามทำตัวให้เป็นคนดีที่สุดเพื่อให้นางร้ายอย่างสองดูแย่ที่สุดเช่นกัน สองสาวทานอาหารเรียบร้อยแล้วเอมบอกพระแพรว่าอยากขออยู่เที่ยวต่อสัก 2-3 วันให้เธอช่วยเป็นไกด์ให้หน่อยได้ไหม ซึ่งพระแพรก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะพี่เอมพาเธอกินพาเธอเที่ยวมาตลอดระยะเวลา2 ปีแค่นี้เธอทำได้ไม่มีปัญหาอีกทั้งพี่เอมก็ทำใจแล้วและที่กำลังจะเริ่มต้นตัดใจจากเธอก็เป็นสิ่งที่เขาบอกกับเธอเองตอนนี้สถานะของเราสองคนเป็นแค่คนเคยคุยพ่วงด้วยตำแหน่งพี่สาวและน้องสาวเธอพาพี่เอมมาเช็คอินที่โรงแรมก่อนที่จะพาไปเดินเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด ฟากเอมนั้นอยากจะใช้เวลาช่วงสุดท้ายกับสาวน่ารักให้เต็มที่ถือว่าเป็นการจากลากันด้วยดีไอ้ครั้นจะไปแย่งเธอมานั้นมันก็ไม่ใช่นิสัยของเอมสักหน่อย ฟากสองนั้นสองเข้ามารับผลตรวจเลือดกับป้าลินดาป้าพาเธอมาตรวจเอาไว้ตั้งแต่ 2-3 วันก่อนแม่ที่ห่วงลูกนักหนาหยิบมาอ่านก่อนสองซะอีกมันน่าเจ็บใจชะมัดทำไมป้าต้องห่วงพระปลาขนาดนั้นล่ะนี่หลานนะนั้นลูกเลี้ยงป้าควรจะห่วงสองไม่ใช่หรอ โอเคผลตรวจเรียบร้อยป้าว่าความจริงเราน่าจะตรวจอีกสักรอบที่โรงพยาบาลอื่นเอาไว้ยืนยันอีกที่ก็แล้วกันเพื่อผลมันคลาดเคลื่อน ลินดาเสนอความคิดเห็นกับหลานก็อยากมั่นใจว่าสองจะไม่เอาโรคติดต่อไปใส่ลูกเพราะลินดาเคยเห็นวีรกรรมของสองดีสมัยอยู่ที่อเมริกายังเคยคิดเล่นๆว่าคนที่จะมาแต่งงานกับสองโคตรน่าสงสารเลยแต่ไม่คิดว่าลูกสาวสุดที่รักต้องมารับเคราะห์เป็นคนคนนั้นนี่ โธ่ป้าลินดาสองสะอาดหรอกนะถ้าป้ามีปัญหาหม่ามีบอกว่าให้ป้าไปคุยกับหม่ามีแทน สองรับคำจากหม่ามีมาก็ถ้าเกิดป้าลินดามาหาเรื่องหรือว่าเรื่องมากนักก็ให้บอกป้าไปคุยกับหม่ามี ไปให้โง่สิอิโถ แล้วนี่เมียสองไปไหนหรอ ครบ7 วันแห่งการลงโทษจากผู้ยิ่งใหญ่ของบ้านแล้วสองรีบมาหาผ้าแพรแต่เช้าทว่าป้าลินดาดึงแขนขึ้นรถตู้เพื่อมารับผลตรวจเลือดซะก่อนสองก็เลยอดเจอน้องมาตอนนี้ถึงบ้านแล้วเธอก็เลยสอดสายสายตาหาแมวน้อยของตนเองเย็นนี้ว่าจะชวนผ้าแพรไปปั่นจักรยานท้ายไร่ให้เหมือนสมัยเด็กๆสักหน่อย สองจะได้พาลูกชายไปปั่นวิ่งเล่นด้วยคิดถึงน้องใจจะขาดอยู่แล้วได้แต่เฝ้ามองห้องนอนเขาตลอด7 คืนที่ผ่านมาเชียวนะ นี่อย่ามาเรียกลูกป้าว่าเป็นเมียสองนะ ลินดาไม่พอใจก็ยอมรับว่าห่วงลูกเอามากๆแหละโดยเฉพาะกับเจ้าเด็กขายาวคนนี้ พับแหละลูกแม่ไม่น่าเลยเป็นเพราะบาปกรรมที่แม่เคยก่อเอาไว้กับคนอื่นใช่ไหม อ้าวก็แต่งงานกันแล้วก็ต้องเรียกเมียสิป้าแพรก็เป็นเมียสองสองก็เป็นเมียแพรไม่เห็นจะแปลกเลยป้าจะคุยกับมามีไหมสองจะได้โทรให้ ไอเด็กเลว ลินดาได้ตาฟึดฟัดเดินหนีให้ไปคุยกับพี่ไพลินนะหรอฝันไปเถอะเสียลูกไปแล้วไม่อยากเสียเมียไปอีกคนเว้ย กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ